สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show ครับ Today Show ของผมในวันนี้ในช่วง Talk Show อย่าพลาด
ครับ
อันนี้กำลังเป็นกระแส
ฮะ
ผู้หญิงคนนี้
ครับ
แรงมาก
เป็กกี้ศรีธัญญา
ศรีธัญญาคือเขาเขาแรงมานานแล้วครับอาเป็นผู้หญิงที่จะเรียกว่าหน้าตาดีไหมก็หน้าตาดี
เหรอ เออ
นะครับแต่ว่ามากด้วยความสามารถความสามารถรอบด้านรอบตัวเยอะมาก
อืม โอ้โห
เก่ง
ร้องเล่นเต้นตลกได้หมด
เขาจะเป็นพิธีกรด้วย
เขาเป็นพิธีกรด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ไม่ใช่เขาจะเป็นในรายการนี้
ไม่แต่เขาไม่ได้มาทัด
เอ้ยอาเช็คให้ดีๆเรารายการไม่มีผู้หญิงดีกว่ามั้ง มีแต่ผู้ชายแหละเราคุยแบบแมนๆดีกว่าครับอา
เอ้ยเขาก็แมน
แมนๆดีกว่า
เบ็กกี้เขาแมน
เอา
โอ้ยแต่คุยกันไม่สนุกหรอกเนี่ยสามคนกำลังสนุก
ใช่ครับอา
เฮ้ย เดี๋ยว
ผู้หญิงเดี๋ยวมันจะ
อานา
ไม่อา
ทำเอ
งั้นเดี๋ยวลองถามเขาดูดีกว่า
แล้วแล้วถ้าสมมติเราจะให้เขามาเป็นพิธีกรอาจจะพักแล้วเหรอครับ
ฮึดฮึดฮึดเออจริงด้วยเราคุยกับผู้ชายสามคนก็สนุกแล้วใช่ไหม
เห็นไหมอ่ะ
คือถ้าเกิดเข้ามาจริงท่านผู้ชมลองนึกสิถ้ามันจะ balance ได้ไอ้ตัวกลางมันต้องออกไปไงมันก็ต้องออกไปแต่เดี๋ยวมาดูแล้วมาพบกับประวัติของเขาว่าเป็นยังไงนะผู้หญิงคนนี้นะครับเป็กกี้ศรีธัญญา
ครับ ครับ
ครับ
และในช่วง
ที่สองนะครับก็จะพบกับแขกรับเชิญเราคุณพิษณุแดงประเสริฐกับดรสิทธิชัยแดงประเสริฐครับ
โอ้ก็ต้อง
สองคนนี้เป็นฝาแฝด
ต้องรบกวนอาอะครับผมอยาก
เออแล้วต้องรบกวน
รบกวนคุณอาให้คุณอาเนี่ยสัมภาษณ์เขาแล้วก็ถามไทยหน่อย
เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช่วงแรกเป็กกี้ฉันก็ถาม
ก็ถามไงอา
ครับ
เออและช่วงที่สอง
ก็
ก็ต้องเป็นอาถาม
ก็ต้องเป็นอาแหละครับผม
คุณพิษณุกับดรสิทธิชัยก็ต้องถามอีก
ก็ต้องรบกวนคุณอาฮะ
แต่ให้ผมถามสองคนนี้ผมถามแน่นอนเพราะคนสองคนนี้ผมเคยพูดว่า เป็นเรื่องราวที่เป็นอนาคตของประเทศไทย
ครับ
อืม
ผมพูดจริงๆนะแล้วผมมีความรู้สึกว่าการทำงานของเขาวิธีคิดของเขาและการสร้างงานของเขาถ้าใครเรียนแบบได้และเอาเยี่ยงอย่างได้นะในบางส่วนของเขาคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราทำได้เราไปได้เราไปได้จริงๆไปไหนยังไงเดี๋ยวพบกันพักตรงนี้สักครู่หนึ่งสบายๆก่อน
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวท่านจะได้พบกับผมล้วนๆเลย <laughs> ผมล้วนๆอะไรเนี่ย
เดี๋ยวโอเคโอเค
สบายสบายครับอาสบาย
สบายสบาย
อาหนูมีอะไรจะพูดอยากจะบอกอาสักคำ
เอออะไรอ่ะ
สู้ๆนะครับ
สู้ๆนะครับอา
อย่าพลาดครับถ้าเกิดท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะ คุยกับเขาไม่
ไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
แขกรับเชิญของนกในวันนี้นะคะ เป็นสาวสวยเสน่ห์แรงที่ใครๆในประเทศไม่มีใครไม่รู้จักเธอค่ะ น้องโมอามีนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นก
กลิ่นหอมมีเสน่ห์เตะจมูกมาแต่ไกลเลย
ใช่ค่ะวันนี้นะคะโมมากับโปรโมชั่นดีๆที่จับต้องได้นะคะพี่นกกับนี่เลยค่ะน้ำหอมมาดามฟินนะคะถูกและดีมีอยู่จริงราคาของเขาเนี่ยหลักพันต้นๆแต่ว่ากลิ่นเนี่ยหลักหมื่นเลยนะคะกับนี่เลยค่ะ So Sexy Box Set นะคะฉีดไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเราลดอายุตัวเองมันจะมีกลิ่นหอมของดอกไม้เป็นกลิ่น fruity ใช้ได้ทุกลุคค่ะแล้วก็ฉีดได้ทุกวันนะคะทุกโอกาสเซตหนึ่งนะคะประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ
อืม
ครีมนะคะเป็นครีม body นะคะแล้วก็เป็นน้ำหอมโซเซ็กซี่นะคะแล้วก็เป็น body oil แล้วก็ secret oil ค่ะ body oil ตัวนี้นะคะพี่นกตัวนี้เนี่ยใช้แล้วผิวลื่นทาผมได้ค่ะทาหมูกระทะแล้วนะคะหากรู้สึกว่าผมตัวเองเนี่ยเหม็นทาได้เลยค่ะ
อืม
รับรองนะคะว่าผมไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนตัวนี้เรียกว่า Secret Oil ค่ะนิยมมากนะคะในหมู่สาวๆเกาหลีค่ะเขาเอาไว้หยดชุดชั้นในค่ะพี่นกรับรองว่ามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะก่อนอื่นนะคะทุกคนค่ะหยิบมือถือขึ้นมานะคะแล้วก็
อืม อ๋อ
add ไปที่ แอดฟินเก้าค่ะหรือว่าโทรนะคะศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หกวันนี้นะคะทุกคนจะได้โซเซ็กซี่ box set หนึ่งเซตนะคะราคา สี่พัน กว่าบาทวันนี้ค่ะเหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทโทรเข้ามาตอนนี้นะคะโมจะแถมโลชั่นดอกไม้ให้อีกสองหลอดหกชิ้นราคา ห้าพัน กว่าบาทนะคะวันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า add ไลน์ไปที่ แอดฟินเก้าได้เลยค่ะวันนี้นะคะทุกคนจะได้โซเซ็กซี่ box set หนึ่งเซตราคาเกือบ สี่พัน กว่าบาทวันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแถมฟรีโลชั่นดอกไม้อีกสองหลอดหกชิ้นราคา ห้าพัน กว่าบาทวันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า add ไลน์ไปที่ แอดฟินเก้าค่ะ
โปรโมชั่นแบบนี้คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show มีผู้หญิงคนหนึ่งเกิดมาในยุคซึ่งโลกมันดีครับ ทุกอย่างมันดีสังคมดีทุกอย่างดีหมดเลย ฉันแย่อยู่คนเดียว แม่เลี้ยงมาอยู่กับแม่ แม่สอนโน่นสอนนี่บอกโน่นบอกนี่ก็รำคาญเบื่อแม่พูดลำโอ้ยซ้ำซากจำเจอย่างง้นอย่างนี้ แม่ก็เป็นแม่ค้าเท่านั้นเองแล้วก็สอนโน่นสอนนี่ให้อย่างนั้นให้อย่างนี้นะแต่คำสอนที่มีค่าที่สุดในโลกที่ผมเคยได้ยินแม่คนหนึ่งจะสอนลูกสาวนะฮะสอนว่าถ้ามีใครเขาเข้ามาเอาประโยชน์จากตัวเธอ เขาเข้ามาเพื่อหวังประโยชน์จากเธอเธอจงดีใจเพราะเธอเป็นคนมีประโยชน์ อย่าคิดว่าใครก็ตามที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะมาเอาประโยชน์จากเธอเธอเองต้องคิดว่าเธอจะทำประโยชน์ให้กับคนอื่นเขาได้อย่างไร แล้วเธอจะอยู่ในโลกใบนี้ได้ผมว่าเป็นคำสอนที่มีค่ามากๆแต่สอนได้แค่สิบเจ็ดปีเอง สิบเจ็ดปีผู้หญิงคนนี้อายุสิบเจ็ดปีแม่โดนยิงตาย โดนยิงตายที่ต่างจังหวัด ต้องไปกอดโลงศพแม่ ระหว่างทางที่รับศพกลับมาเพื่อไปทำบุญ ตลอดทางร้องไห้ตลอดเพราะเด็กอายุสิบเจ็ดซึ่งไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้มาก่อนเลยแล้วมันเกิดเรื่องชีวิตไม่มีหนทางไม่มีทิศทางไม่มีอะไรเลยแล้วมันมืดแปดด้านไปหมดมืดทั้งหมดไม่มีอะไรจะไม่มืด ผู้หญิงที่พูดนี้ปัจจุบันนี้ท่านรู้จักเธอในนามเป็กกี้ศรีธัญญาครับ เป็กกี้คนนี้แหละครับเป็กกี้ที่ตลกสุดๆเป็กกี้คนที่โอ้โหทำอะไรได้อย่างชนิดที่ไม่น่าเชื่อว่าใครจะทำได้เป็กกี้คนนี้แหละครับ พบกับชีวิตอย่างนั้นมา แต่ที่พบมานะแค่นับเลขหนึ่งนะครับ ยังไม่เจอสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกว่าจะมาเป็นเป็กกี้ วันนี้ผมโชคดีผมได้ผู้หญิงคนนี้มาร่วมรายการขอเชิญท่านผู้ชมพบกับเธอเลยครับเป็กกี้ศรีธัญญาครับ
ขอหมุนหนึ่งทีนะคะคุณอาไหนๆก็มาแล้ว
นี่ระวังล้มนะลูก <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ กราบคุณอาค่ะ
นี่หมุนหนึ่งทีนี่แสดงว่าชุดยืมเข้ามาใช่ไหมครับ
เอ่อเช่ามาแล้วต้องใส่ให้คุ้มค่ะ
อ๋อเช่ามาแล้วต้องใส่คุมนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
<laughs> กราบขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตกราบอีกทีได้ไหมคะ
ได้ครับ
กราบอีกทีนึงเพราะว่าสาเหตุที่ต้องกราบซ้ำเนี่ยเป๊กดูคุณอาในทีวีมายาวนานมากแล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้มานั่งให้คุณอาสัมภาษณ์แล้ววันนี้เป๊กก็ได้มาตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ปิติมากค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคุณรู้ไหมครับเวลาผมฟังประวัติคุณแล้วผมจะต้องทำงานผมจะต้องรู้ประวัติคนก่อนผมมีความรู้สึกว่าคุณ
ค่ะ
หลุดลอดจากกรงเล็บกรงเหยี่ยวของสังคมของสิ่งต่างๆมาได้ยังไงแล้วคุณมาเป็นตัวเป็นตนนั่งอยู่ตรงนี้ได้เพราะคุณเป็นคนที่สวยนะครับ
โอ้กราบขอบพระคุณค่ะ
คุณเป็นคนที่สวยนะฮะแล้วนึกภาพย้อนกลับไปตอนที่คุณอายุสิบเจ็ดนะ คุณจะสวยขนาดไหนคุณจะสะพรั่งหรือจะงดงามขนาดไหนแล้วแม่เลี้ยงมาแบบรักซะขนาดนั้นนะนะ วันที่แม่ตายรู้เลย
ฟ้าถล่มค่ะความรู้สึกเหมือนฟ้าถล่มเพราะว่าคุณแม่ไปเสียชีวิตที่นราธิวาสแล้วตัวเป็กเองเนี่ยอยู่ที่สุโขทัยค่ะมีคนโทรมาบอกตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนทุกอย่างมันเหมือนโดนหมัดน็อกอะค่ะเห็นดาวฟ้ามืดแบบงง
เชื่อไหมแม่ตายทั้งหมดได้จับทั้งหมดที่แม่ได้จับตรง ข้อเท้า
สิ่งเดียวที่ได้ลูบคลำเลยค่ะแบบสุดท้ายแล้วเพราะว่าส่วนอื่นกว่าเป๊กจะไปถึงอะนราธิวาสไกลมากนะคะจากสุโขทัยกว่าจะเดินทางไปถึงอะค่ะรูปร่างหน้าตาคุณแม่เปลี่ยนไปแล้วเป๊กอะเปิดดูแล้วก็หันมาแล้วก็แบบยังไม่มั่นใจว่านี่คือแม่ของเราเหรอคือบวมไปหมดแล้วค่ะคุณอาแล้วส่วนที่โดนยิงเนี่ยเขาโดนบริเวณใบหน้าค่ะก็คือจำไม่ได้เลยเป๊กก็เฝ้าดูตามนิ้วมือนิ้วเท้าว่าส่วนไหนบ้างที่ยืนยันว่านี่คือคุณแม่ของเรา
แต่ใช่จริงๆ
ก็ เดิมทีทำใจไม่ได้ค่ะหลังจากที่งานศพแล้วเวลามีใครเดินผ่านมาตามถนนหรืออะไรก็ตามที่เห็นว่ามีลักษณะคล้ายแม่จะวิ่งเข้าไปเลยว่าใช่หรือเปล่า
อ๋อไม่ยอมรับ
ค่ะ
ไม่ยอมรับแล้วเมื่อกี้พอหลังจากนั้น มันคือว่างอ่ะมันมันว่างในสมองเข้าใจแต่ในชีวิตจริงๆมันก็ว่างด้วยนะฮะเพราะว่าเธอถูกส่งเสียเลี้ยงดูและทั้งหมดจากแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชีวิตมันเดินต่อยังไงเป็กกี้
มันล้มเลยค่ะ
สิบเจ็ดล้มเลย
ล้มเลยค่ะล้มไม่มีชิ้นดีเลยค่ะบ้านไม่มีอยู่ค่ะเงินไม่มีค่ะคุณอามันมีเงินอยู่นิดหน่อยค่ะส่วนที่เหลือมันโดนฉีกไปด้วยการผ่อนการดาวการอะไรก็ไม่รู้ซึ่งตอนนั้นนะตอนสิบเจ็ดหนูไม่สามารถบริหารอะไรพวกนี้ได้เลยมันงงมันอะไรมากสุดท้ายต้องไปอาศัยบ้านเพื่อนอยู่
หนูอยู่บ้านเขานานเท่าไหร่
ปีหนึ่งค่ะ
เรียนหนังสือเปล่าตอนนั้น
เรียนบ้างไม่เรียนบ้างค่ะ
มันไม่ไหว
มันไม่ไหวค่ะ
นั่นคือตอนนั้นเนี่ยอายุสิบเจ็ดปัจจุบันนี้อายุ
ค่ะ สี่สิบสองค่ะ
มันห่างมากี่ปีแล้วอ่ะ
โหถ้านับแล้วเดี๋ยวมันจะเยอะนะคะ
<laughs>
<laughs> มันจะ
มันยี่สิบกว่าปีนะยี่สิบกว่าปีแต่ว่านึกภาพย้อนกลับไปที่ผมพูดกับท่านผู้ชมอ่ะจริงๆตอนนั้นทุกๆคนเขาดีกันนะสังคมมันดีแต่เราแย่อยู่คนเดียว
มันจะหลายปีนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนคุณอาเกริ่นก่อนที่เป๊กจะเดินเข้ามา เชื่อไหมคะว่าน้ำตาจะไหลเลยอะค่ะ
อืม
คือมันรู้สึก โอ้โห ความรู้สึกนั้นมันกลับมาอีกอะค่ะซึ่งกลัวมาก
เออ กลัวน่ากลัวแต่มันน่ากลัวจริงๆอยู่อย่างนั้นปีหนึ่ง
ค่ะ มีอยู่วันหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเปิดประตูบ้านเขาถามว่าเป็กกี้อยู่นี่หรือเปล่า หนูก็บอกว่าอยู่นี่ค่ะคุณ
นี่จังหวัดอะไรนี่ที่พูด
อยู่ที่สุโขทัยค่ะ
สุโขทัยเออ
คุณอาในห้องมืดๆอะค่ะ คุณอาเคยเห็นหนังที่มันมีประตูแล้วมีแสงสว่างแบบฟืบไหมคะ
เออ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 
นั่นนะคะรู้สึกว่าแล้วก็มีเงาผู้ชายคนหนึ่งแบบอ้วนๆแล้วถามเป็กกี้อยู่นี่เปล่า หนูบอกอยู่นี่ค่ะ เขาบอกว่าไปเนี่ยมารับเป็นลุง ไปไปอยู่ชลบุรีพัทยาด้วยกัน ขอดูบัตรประชาชนหน่อยค่ะ พอดูบัตรนามสกุลเดียวกันหนูเก็บผ้าเลยค่ะ
ไปเลย
ไปค่ะ
เป็กกี้
นึกในใจอย่างเดียวเลยค่ะว่าไปตายเอาดาบหน้าค่ะคุณอา
เป็กกี้เป็กกี้ชื่อเดิมชื่อเล่นจริงๆชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนี้เลยค่ะ
ชื่อนี้เลยเป็กกี้จริงๆฉะนั้นแม่นี่ก็มาหวังสูงนะขอโทษนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แม่ก็ต้องหวังสูงนะตั้งชื่อลูกเป็กกี้เลยอ่ะชื่อจริงคือ
ค่ะ ค่ะ ดารุณี
นามสกุล
สุทธิพิทักษ์ค่ะ
แต่ฉันดารุณีสุทธิพิทักษ์ไปชลบุรี
เก็บเสื้อผ้าค่ะ นั่งรถมาค่ะ ระหว่างทางที่กำลังจะออกจากเขตสุโขทัยค่ะ น้ำตาไหลค่ะอา
โอ้โห
น้ำตาไหลแล้วแบบ เป็นไงเป็นกันไม่รู้เลยค่ะว่าไปเนี่ยจะเจอกับอะไร แต่ว่าก็น่าจะดีกว่าตรงนี้
แต่ลุงเขาอุตส่าห์มารับ
เขามารับค่ะ
ไปอยู่กับลุงเป็นไง
ก็ที่บ้านของคุณลุงก็ทำ light and sound ค่ะ ทำเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรี
อ่า
สมัยเป๊กอยู่กับแม่เป๊กชอบร้องเพลงค่ะ
อ่า
ไปหารายได้แล้วก็ได้ตังค์มา แล้วเป๊กก็ดันมีตรงนี้
อ่า
แล้วก็มาเจอคุณลุงที่เขาทำเครื่องเสียงพอดีค่ะคุณอาแล้วแบบเฮ้ย
เออเออเออ
มันเป็นจังหวะที่เหมือนดวงสมพงษ์มากๆเลย
เออ
แล้วเป๊กก็เลยมาทำงานอยู่กับคุณลุง โดยการขับรถไปตั้งเครื่องเสียง พอตั้งเครื่องเสียงเสร็จตั้งเวทีเสร็จค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดูเท่มากนะมาทำงานอยู่กับคุณลุงโดยการขับรถเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ขับรถไม่ใช่ขับธรรมดาเป็นรถกระบะที่ไม่มี
ก็
power ค่ะ
เออ
ทุกวันนี้เห็นไหมคะกล้ามหนูสวยมากเลยใช่
มีกล้ามมีกล้าม
คนคิดว่าหนูเข้ายิมหรือเปล่า
เปล่า
มันได้สะสมมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ
กระบะนี่เอง
โอ้ยกระบะแบบโยกแบบคุณอาเสร็จปุ๊บตั้งเวทีเสร็จตั้งเครื่องเสียงเสร็จหนูกลับมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วไปร้องเพลง
เด็ดมากเลย
ได้ค่าจ้างเริ่มต้นตอนหัดร้องเพลง วันละงานละร้อยห้าสิบค่ะ
ก็เอา
อุ้ยเอาสิคะ
อุ้ยแต่ถ้าพูดดีมากอุ้ยเอาสิครับ
ค่ะเอาสิคะ
ร้อยห้าสิบบาทนี่ร้องประเดี๋ยวเดียวก็กลับ
อ่าทั้งคืนเลยค่ะ ลูกกระเดือกนี่แทบไอเป็นเลือดเลยค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าพูดว่าใครเขาลงมาแล้วไม่ว่าเป็กกี้ขึ้น
เป็นนักร้องเขาเรียกว่าเป็นนักร้องฆ่าเวลางานเลี้ยงคุณอาเคยไปงานเลี้ยงที่มีนักร้อง
เออ นักร้องร้อยห้าสิบบาทต่อวันนี่ไม่ใช่ค่าเวลาอย่างเดียวนะครับมันค่าตัวตายด้วยนะครับ
ถ้าเราคิดอย่างนั้นมันเป็นแนวคิดด้านลบค่ะคุณอา
นี่
ถ้าเราคิดอีกแบบหนึ่งว่ามันเป็นการได้ฝึกได้ฝึกเราจะไปหาที่ร้องเพลงที่เราสามารถยืนร้องวันละห้าหกชั่วโมงโดยที่มีคนฟังบ้างไม่ฟังบ้างได้ที่ไหนคะ
นี่ เออ
feedback ถ้าเพลงไหนเราร้องดีนานๆสักทีเขาจะเงยหน้ามาแล้วก็ปรบมือให้
เงินก็ไม่ให้ผมให้อย่างเดียว
อ่าใช่ค่ะ
โอ้โหเด็ดไหมท่านผู้ชม
ถ้า ถ้าปรบมือให้นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะคะดีแล้ว
ดีแล้ว อยู่อย่างนั้นนานไหม
หลายปีค่ะก็ร้องตั้งแต่โรงเรียนโรงแรมมนเทียนโรงแรมอะไรที่ดังๆอะค่ะตามพัทยาเวลามีอีเวนต์อะใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเป๊กก็รู้สึกว่าหุยไม่ได้ละจะต้องขยับขยาย
โอ้โห ที่ที่ที่พัทยาพัทยา เออ
อยากจะแพรวพราวกว่านี้ในการฝึกปรือ
แพรวพราว
ใช่ค่ะอาชีพมันต้องมีการพัฒนาค่ะคุณอา ใช่ไหมคะคนเราจะก้าวหน้าได้ยังไงถ้าเรายืนย่ำอยู่จุดเดิมเป็นนักร้องที่ร้องทรายกับทะเลกัลปังหา
ใช่ ถูกต้อง
จงรักเนี่ยจะเฝ้ามันเป็นเพลงที่ดีนะคะแต่เวลาเราร้องอย่างนั้นเราก็จะได้แนวเดียวซึ่งเป็นแนวผู้ดีซึ่งเป็กได้ละเป็กฟูมฟักแนวผู้ดีมาประมาณ
เข้าใจ
สองสาม ปีเป็กคิดว่าโอเคฉันก็มีแนวผู้ดีแล้วอยากจะได้แนวที่มันกากกันกว่านี้
เออ นี่
ก็เลยบอกคุณลุงว่าคุณลุงขอฟอร์มทีมได้ไหมแล้วเป็กเอาเครื่องเสียงไปได้ปะแล้วเป็กก็ไปฟอร์มทีมเป็กจะไปขายงานบาเบีย ค่ะคุณลุงเขาบอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าบาเบียเขาชอบนักร้องผู้ชายบอกขออนุญาตลองก่อนเป็กไปลองได้ประมาณไม่ถึงปีอะค่ะเป็กเป็นวงที่
อ๋อ เออ
popular ที่สุดในย่านบาเบียของพัทยาทั้งหมด ค่ะ
ทำไมมันถึง popular ขนาดนั้น
เพราะเพราะเป็กเปรี้ยวมากค่ะ <laughs> ผู้หญิงบาร์ชอบ
<laughs> เป็นผู้หญิงเปรี้ยวมาก
ค่ะนี่ถ้าไม่เป็นคุณอาสัมภาษณ์เป็กจะพูดอีกแบบหนึ่งค่ะ
ๆนั่นแหละฮะแต่ว่านี่นี่คือภาษาสุภาพที่สุดแล้วคือเปรี้ยวจริงเธอใช้ชีวิตจริงนะผู้ชมแต่แต่มีหลักการเมื่อกี้ได้ไหมข้อเมื่อกี้ได้ไหมว่าถ้ามองว่ามันแย่มันก็แย่แต่ถ้ามองว่ามันดีห้าหกชั่วโมงใครจะมาให้อยู่ดีๆมีดนตรีเล่นด้วยมีทุกอูย่างมีคนดูด้วย
ค่ะ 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 ถ ก คุณอาบุฟเฟ่ทานฟรีด้วยนะคะ
อืม อืม
อุ้ยแล้วก็เป๊กก็ไปรู้จักขนบธรรมเนียมกินช้อนเข้าช้อนออกกาแฟลินยังไงบุฟเฟ่ตักยังไงควรมีมารยาทของอะไรอร่อยสุดโฟกาอร่อยในซอสส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป๊กเลยดูเป็นลูกผู้ดีมากเปล่าเป๊กทำงานโรงแรมมาก่อนเนี่ยค่ะมันก็เลยแบบเฮ้ยเรามีความรู้จากตรงนั้น
โอ้โห รู้จากที่นั่นหมด โอ้โห โอ้โห ตายเดี๋ยวเพิ่งมาดูรายการเดี๋ยวไม่รู้ทำงานโรงแรมอ๋อเธอทำงานเป็นพนักงานโรงแรมป่าครับป่าไปร้องเพลงในโรงแรม
ไปร้องเพลง
แล้วก็ให้กินบุฟเฟ่ก็กินเป็นตึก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 เข้ามาอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็เรียนรู้มา
แต่มันชีวิตมันต้องพัฒนาก้าวหน้าครับแม้จะมีวงอย่างนั้นแล้วไม่ได้ฉันต้องให้คนรู้จักสิ รู้จักแค่นั้นพอไหมเป๊ก
ไม่พอค่ะ
ไม่พอซะแล้ว
เราก็ต้องหาตัวตนค่ะไปรู้สึกว่าเฮ้ยร้องบาเบียก็สนุกนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นนักร้องแนว entertain ทีนี้ก็ขับรถมากรุงเทพเพื่อมาดูพี่ๆตลกคาเฟ่เขาว่าการ
นี่ นี่
entertain คนอื่นมันเป็นยังไงบ้างมาค่ะมาทุกวันศุกร์เสาร์แล้วมานั่งจดมุกแล้วเอาลองกลับไปเล่นตามงานโรงแรมตามงานบาเบียว่า
อืม
feedback การเล่นมันเป็นยังไงบางทีถ้าเราเล่นโรงแรมแล้วมันดูหยาบไปผู้ดีเขาจะไม่แสดงออกอะไรเยอะเพียงแต่เขาก็ทำสีหน้าให้เรารู้สึกเจ็บปวดประมาณว่า
โอ้โหนั่นนั่นสับสีได้เยอะแล้วนะครับเยอะเลยครับ
อ่าใช่ค่ะถ้ารู้สึกว่ามันหยาบคายไป
เอาหยาบคายไป
เราก็ลองอย่างดูว่าคนประเภทนี้ควรจะเล่นประมาณนี้บาเบียเล่นอีกเบอร์หนึ่งได้เราก็วัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฝึกฝนค่ะ
อ๋อใช่ใช่ แต่เสร็จแล้วดูทีวีครับ ทีวีเนี่ยมันจะมียุคที่มีการประกวด ร้องเพลงใช่ไหมเขาเรียกว่างั้นป่ะหรือว่า
ประกวดร้องเพลงรายการดาวเด่นของทางช่องสามเลยค่ะ
รายการของคุณ
ของคุณอาวิทยวัฒน์ค่ะ
วิทยวัฒน์
สุดๆเลย
โอ้โหตอนนั้นสุดจริงๆ
ใครๆก็ต้องมาออก
ใช่
อุ้ยพูดแล้วขนลุก
เออ
หนูเองก็อยากมาออก
เออ
ความฝันของเป๊กอะค่ะคุณอาหูยเราได้ออกตีสิบเราจะต้องเป็นนักร้องที่โด่งดังแต่ว่าก่อนที่หนูจะมาออกอะดันมียายแหววออกก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่คนก็เลยไปสนใจยายแหววหมด แล้วก็คือไม่สนใจหนูเลยก็คือความดวงเราด้วยค่ะ
เออ เออเออ
แล้วตอนนั้นเราคิดว่าเราเก่งพอมาย้อนดูเทปอุ้ยตอนนั้นวิชาอาคมเราก็ยังไม่ได้แก่กล้าอะไรมากค่ะคุณอา
ไม่ไม่เลย แต่ได้ออกแล้ว
ได้ออกแล้วค่ะก็สามารถเอาไปขึ้นงานอีเวนต์ได้ในราคาที่แบบว่าอัปเกรด
หน่อยนึงเพราะว่านี่ออกนักร้องตีสิบมาแล้วนะ
หน่อยนึง ถูกต้อง
เออไม่ใช่ธรรมดานะวิทยวัฒน์เคยมาคุยด้วยแล้วนะ
ถูกต้องขึ้นราคาอีก
วิทยวัฒน์
ห้าพัน
เออ
ค่ะ
เอาไปได้อะ
พูดจริงๆนะคะ
นี่เรื่องจริงท่านผู้ชมคือขอให้มันมี
ค่ะ
title คนเราเนี่ยมันจะต้องมีป้ายมีไอ้โน่นไอ้นี่หรือมีบอกได้ว่าฉันเคยทำอะไรมา
ค่ะเขาบอกว่ามันมี value คุณอา
เออมี value มี value มีคุณค่า
หนู หนูก็คือตอนสมัยก่อน value คืออะไรมันคือแม็ก value หรือเปล่า <laughs> ค่ะ
<laughs> พอออกได้เสร็จเรียบร้อยยังไม่พอออกรายการไหนอีก
ค่ะ อุ้ยหนูก็มาได้เล่นภาพยนตร์ของ จีที
เออ
เอช หลังจากออกตีสิบ
นี่
นี่ จี ที เอช เลยนะคะ
จี ที เอช ครับเขามาถามคำแรก
เขาทำภาพยนตร์ดังทุกเรื่อง
ถูกต้องแล้วก็ถามคำแรกก่อนเลยว่าเล่นหนังเป็นไหม
ค่ะ เออเป็นค่ะ
โอ้โห
หนูก็มาได้เล่นภาพยนตร์ของ จีที
เออ
เอช หลังจากออกตีสิบค่ะ
แล้วก็ถามคำแรกก่อนเลยว่าเล่นหนังเป็นไหม
เออเป็นค่ะ
โอ้โห เป็นค่ะ
กล้องอยู่ไหนงงไปหมดเลยค่ะ
จริงเปล่า
โอ้จริงค่ะ งงไปหมดรับกล้องตรงนี้
ไม่ใช่แล้วแล้วคำว่าเป็นค่ะมันมาจากไหนอ่ะ
กลัวเขาไม่เอาอะค่ะคุณอาถ้าเราบอกว่าหนูไม่เคยเลยค่ะเขาก็อ่ะเขาก็ไปหาตัวเลือกอื่นถ้าเราบอกว่าหนูเล่นได้ค่ะ
นี่ เออ เออ โอ้โห
ปั่นจักรยานได้ไหมได้ค่ะขับมอเตอร์ไซค์ได้ไหมได้ค่ะหนูทำไม่ได้สักอย่างเลยค่ะแล้วก็ได้แต่อธิษฐานว่าสาธุในฉากขอให้ยังมีปั่นจักรยานมอเตอร์ไซค์ว่ายน้ำอะไรเลยนะ
เออ เออ เออ
ค่ะคุณอา
ไปเล่นกับเขา
ไปเล่นค่ะ
เป็นไงอ่ะ
บ้งค่ะ
บ้งคืออะไร
บ้งขอโทษคุณอาค่ะบ้งก็คือพังพินาศย่อยยับอับจนหนทางขายขี้หน้าค่ะคุณอา
บ้า
ค่ะ
โถ่เอ้ย โถ่เอ้ยมันพังทลายไหมชีวิต
คุณอาภาพยนตร์ว่าแย่แล้วละครค่ะของบอสคาร์ทเทเลวิชัน
เออ หนูเล่นละครเป็นหรือเปล่า
เป็นค่ะ
โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้ว
ค่ะ บทแบบเป็นตัวหลักแบบเด่นๆเป็นตัวที่จะต้องชูโรงเลยค่ะ
เออ
เรื่องกีบเผา
นี่โอ้โหกี่เผาหนังละครดังด้วยนะ
ละครดังค่ะหลังจากเล่นไปค่อยๆตัดตอนออกค่อยๆตัดตอนออกค่อยๆตัดตอนออก แล้วเล่นกับใครอหนิงนิรุต
ใช่
คุณพี่แหม่มจินตลาสุขพัฒน์
โอ้โห
คุณพี่บุ๋มปนัดดาเมพิชนาธ
โอ้โห โอ้โห
หนูพูดซีนแรกในการถ่ายทำ dialogue ไม่ได้ยาวมากขอโทษค่ะเป่าผิดไปแล้วค่ะให้คุณอาทายว่าหนูโดนไปกี่ take ให้ให้ดารารุ่นนั้นน่ะยืนรอ
ห้า ห้าเทค
ห้ายี่สิบเอ็ดค่ะ
<laughs>
คุณอามัน
พูดว่าพูดว่า
ขอโทษค่ะท่านเป่าผิดไปแล้วค่ะเป่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
แค่นั้นอะ
ตื่นเต้นมากคุณอาเห็นดาราเบอร์ใหญ่ๆอะค่ะคุณอามันกดดันมากเลยค่ะแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเป๊กเป็นห่วงโซ่อาหารที่ต่ำสุดในละครเรื่องนั้นนะคะทุกครั้งเลยเป๊กก็
เออ ห่วงโซ่อาหารที่ต่ำสุด
ค่ะ ก็คือแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะต้องถูกด่าก่อนเป็นคนแรกเลยค่ะคุณอา
แล้วเธอผ่านมันมาได้ยังไงอ่ะ
อดทนค่ะ
นี่ ใครจะไม่รักผู้หญิงคนนี้ท่านผู้ชมและชีวิตของเธอทุกบาททุกบททุกขั้นทุกตอนมันผสมไปด้วยคำพวกนี้หมดจงทำตัวให้มีประโยชน์ที่สุดไม่ว่าใครถามอะไรฉันได้เสมอ
อดทน
และรู้จักคำว่าอดทน นี่เป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตมาตลอด
ค่ะ ถ้าหนูไม่ทนน่ะ หนู แล้วเขาคิดหนูไปทำงานวันแรกทุกคนคิดว่าหนูเก่ง คิดว่าหนูเป็นน่ะ
เออใช่เพราะพูดอย่างเงี้ย
ไม่บอกอะไรหนูเลย แล้วหนูก็ไม่รู้เลยกล้องอยู่ตรงไหนตัดไปยังไงแล้วมันเขาบอกเข้าคัดเบรกดาวเข้าก่อนตัดสไลด์เอาโชว์ไป
เออ เออ
ตรงนี้เชื่อม หนูก็นึกในใจว่า <laughs> มันคืออะไรวะ <laughs> ยิ้มค่ะแต่ว่ามันคืออะไรวะ
โอ้ยตายละ
ตายแล้วใครจะทำยังไงเนี่ยใช่ค่ะคุณอา
จริงเหรอ โอ้เธอเก่งจริงเลย
คุณอาถ้าหนูไม่ทำเขาก็ให้คนอื่นไปทำอยู่ดี หนูต้องทำและฝ่าฟันมันไปให้ได้ค่ะ
เออ สถานการณ์เศรษฐกิจสังคมทุกวันนี้ มันพร้อมให้ท้อจริงๆอ่ะเป๊ก
เข้าใจค่ะ
มันพร้อมจริงๆมันท้อไม่ได้
หนูนอนร้องไห้มาเป็นปีอะค่ะคุณอา
ไม่ใช่เป็นปีเล่าความจริงเลยนะ
ค่ะ
สิบเจ็ดที่จับขาแม่ที่พูดเมื่อสักครู่นี้ จนมาตอนนี้อายุสี่สิบสี่นะเพิ่งหยุดร้องไห้และนอนฝันกลางคืนอ่ะกลางคืนที่ฝันถึงแม่แบบโหดร้ายอ่ะนะ เพิ่งหยุดมาได้สี่ห้าปีเอง
โหคุณอา พูดเรื่องนี้เราเศร้าค่ะ หนูอะนอนฝันนะคะถึงแม่นะคะ ทุกครั้งที่เหนื่อยมากๆ เศร้ามากๆ ท้อมากๆ จะกลับไปที่บ้านเก่าอะค่ะ มีผ้าม่านแบบเป็นริ้วๆอย่างเงี้ยค่ะ หนูเห็นแม่ยืนทำกับข้าวอยู่แต่ไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยนะคะ เห็นข้อเท้าเขาที่หนูจับมาตั้งแต่นราธิวาสถึงสุโขทัยอะค่ะ
อืม อืม
แล้วตื่นมาก็คือน้ำตาไหล มันเจ็บอยู่ในเนี้ยค่ะ ทั้งหมด ที่ที่เป็นหนูเลย
แล้วฝันมันจะซ้ำอยู่อย่างนั้น
เรื่องเดิม แล้วหนูก็นอนร้องไห้แล้วตื่นมาก็คือยังเป็นแบบนี้ค่ะคุณอาแบบ <inhales> ทั้งๆที่ตื่นนอนแล้วค่ะ
อืม
โหเดือนหนึ่งฝันบ่อยมากค่ะคุณอาในในระหว่างที่หนูต้องต่อสู้กว่าทุกอย่างจะเข้าร่องเข้ารอยในชีวิตอะค่ะคุณอามันมันมันยาก
ในชีวิตที่อยากมีมากที่สุดท่านผู้ชมลองทายฟังมาทั้งหมดแล้วชีวิตเธอรู้ไหมอยากได้อะไร
มากๆ
บ้าน มันไม่มีบ้านอ่ะ ตอนนี้มีไหม
มีค่ะ ภูมิใจค่ะ
ยืดยืด
ยืดเลยค่ะ
มีความรู้สึกเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเธอจะพูดได้ว่าเธอประสบความสำเร็จในชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้เพราะอะไร
เพราะความสู้ค่ะ
นี่จำไว้เลย ไม่ว่าโลกมันจะเป็นยังไงถูกไหม
ค่ะ
มันต้องสู้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เป๊กเธอว่าเธอสวยไหม
อืมเมื่อก่อนหนูว่าไม่สวยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ไม่แต่เขาได้ข่าวว่าเธอดูเธอก็มีความรู้สึกโอ้ฉันสวยนะพอดูหนังดูแล้วพอดูทีวีแล้วพอดูอีหน้าอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอทำไมอ่ะ
หนูก็คิดว่าตลอดเลยว่าหนูสวยจนหนูมาถึงกรุงเทพค่ะ อืม
แล้วยังไงอ่ะ
เลยรู้เลยว่าตัวเองเป็นโซนต่างจังหวัดอะค่ะ
สวย
ค่ะ พูดจริงค่ะคุณอาไม่ได้ตลกเลยหนูคิดว่าหนูสวยมากจริงๆจนมาถึงกรุงเทพแล้วแบบเห็นเพื่อนคนอื่นแบบหุยผิวเขาดีมากเลยอะหน้าเขาสวยมากแบบดูเก๋ดูแบบโหหนูคือแบบเหมือนหิ้วฉลอมมาเลยคุณอาใช่ค่ะ นึกถึงหนังแบบละครพจมานเลยค่ะนี่คือสถานอย่างเงี้ยเลยค่ะตอนหนูมาถึงกรุงเทพ
เออ เออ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  เออ
สวยมากทุกคนสวยมากค่ะหนูเลยแบบตาสว่างแบบเบิกเนตรว่าเฮ้ยจริงๆเราเป็นผู้หญิงเราต้องสวยนะ
อืม แล้วทำไมเดี๋ยวนี้เธอสวยอ่ะถามจริง
ก็ดูแลตัวเองค่ะคุณอา
ยังไงอ่ะหน้าตาเธอมันทำไมสดใสมันงดงามมีน้ำมีนวลเงี้ย
หนู คุณอาผู้หญิงเราควรดูแลตัวเองค่ะตั้งแต่การออกกำลังกายทานของดีมีประโยชน์นะคะถ้าเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องหาตัวช่วยนะคะยิ่งหน้าเราเนี่ยคุณอาถ้าเราปล่อยปละละเลยนะแป๊บเดียว
อืม
สมัยก่อนเป๊กคิดว่าเป๊กอะเป็นแบบสวยมาตรฐานดูดีแต่หน้าเป๊กก็คือริ้วรอยแบบเต็มไปหมดมาเห็นหน้าอย่างที่บอกค่ะทีนี้ก็เริ่มดูแลหาว่าเราควรจะใช้อะไรเราควรจะดูแลตัวเองยังไงควรจะใช้อะไรมาบำรุงหน้าอะไรดีไม่ดีก็คือลองมาหลายอย่างมาก
ในที่สุดมาจบที่
เซวาค่ะ
เซวาแล้วเธอ
มาเจอตัวนี้ก็คือเปิดโลกของเป๊กเลย
เธอรู้จักเซวาได้ไงอ่ะ
อุ้ยคนสวยๆเขาใช้กันเยอะเลยนะคะ
<laughs> ใช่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 
ค่ะคุณวุ้นเส้นอย่างเงี้ยสวยไหมคะ
เออสวยสวย
คุณหนิงปณิตาสวยไหมคะผิวดีมาก
มันเหลือ มันเหลือเชื่อจริงๆอ่ะ
ใช่เขาใช้เซวาเขาบอกว่าเธอไม่ว่าเธอจะมีครีมอะไรอยู่นะที่เธอรักนะเธอโอบกอดของเธอไว้ไม่ต้องทิ้งและเอาตัวนี้ไปเป็นตัวแรกเซวาเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเปิดหน้าเปิดผิวตัวนี้ค่ะเขาเป็นน้ำตบและเขาทำให้ครีมที่เรามีอยู่เนี่ยประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
เออ
สามถึงห้า เท่าคุณอาโสมเราว่าดีอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณอาแต่นี่คือโสมแดงค่ะมันดีแบบ double เข้าไปอีกแล้วโสมเนี่ยมีอายุหกปีคือวัยเนี่ยกำลังละอ่อนเลยโสมตัวเนี้ยใช่ค่ะคนที่เคยใช้อยู่แล้วอะน่าจะรู้ว่าเซวาน้ำตบของเขาเนี่ยดีขนาดไหนแต่ใครที่ยังไม่เคยใช้เป๊กอยากให้ลองค่ะเปิดใจดูค่ะคุณอาจจะคิดว่าอุ้ยตายแล้วก็ฉันมีครีมที่ฉันชอบอยู่แล้วครีมที่คุณมีไม่ต้องทิ้ง
โอ้โห โอ้ได้ ให้โอบกอดไว้
ให้โอบกอดไว้และใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกตัวเปิดผิวตัวที่ทำให้ครีมเราทำงานได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ ขอบคุณมากวันนี้คุณมาร่วมรายการกับผมผมมีความสุขมากท่านผู้ชมเชื่อไหมประวัติเธอทั้งหมดจริงๆมีแค่นี้แล้วผมย่อยเหลือแค่นี้นะ
ค่ะ
ผมจะมันมีอีกเต็มไปหมดเลยนี่คือคนมีค่าถามผมว่ามีค่าตรงไหนผมว่าคนคนนี้มีค่ามากในโลกปัจจุบัน โลกของความอดทนความที่ต้องทำให้ตัวเองมีประโยชน์ที่สุดความที่คำพูดสำคัญมากๆไม่ว่าใครถามอะไรตอบว่าได้ค่ะ นี่แหละโลกที่แท้จริงในปัจจุบันนี้ผู้หญิงคนนี้สอนเราได้หลายอย่างเธอจึงเป็นคนมีค่าสำหรับผมเป็กกี้ศรีธัญญาครับ
ขอบคุณค่ะ
และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณเป็กกี้ศรีธัญญาขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับผมคุณรู้ไหมคุณทำให้โลกสดใสขึ้นทำคุณทำให้โลกแห่งความเป็นจริงซึ่งมันลำบากนะมันแย่มากๆแต่เรามองมันด้วยอีกมุมหนึ่งได้
ค่ะ
มุมที่พูดว่าเราได้ร้องเพลงสี่ห้าชั่วโมงเป็นการซ้อม มุมที่มองว่าเราจะไปจ้างคนดูมาจากไหนเป็นเป็นมุมที่ดี มุมนั้นผมชื่นชมมากๆขอบคุณมากครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณเช่นกันค่ะคุณอาโอ้ย
ครับ
ฝันนะคะอยากได้รูปนี้มานานแล้ว
ขอบคุณครับ
ไหนๆคุณอาให้รูปเป๊กแล้ววันนี้เดี๋ยวเราแลกกันเป๊กให้เซวากับคุณอานะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะนอกจากให้คุณอาแล้ววันนี้เป๊กยังมีมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะคุณผู้ชมน้ำตบเซวาหนึ่งขวดนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะปกตินะ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้เป๊กไม่ขาย เป๊กขายยกเซตค่ะ วันนี้แถมครีมกันแดดให้ด้วยนะคะ ครีมกันแดดมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โปรโมชั่นพิเศษในรายการของคุณอาต๋อยนะคะ Today Show วันนี้ สอง ชิ้นค่ะ ปกติ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท วันนี้เป๊กให้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไลน์ แอดเซวาไทยแลนด์ สองชิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมให้เลยน้ำตบและครีมกันแดดค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคุณเป็กขอบคุณจริงๆ
ค่ะ
ผมดีใจกับวุ้นเส้นด้วยฮะที่เขาเลือกคุณเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ อันนี้ไม่ได้มาเป็นในนามพรีเซนเตอร์ค่ะ มาในนามผู้ใช้จริงค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะคุณอา
อ๋อเขาไม่เอาใช่ไหมฮะ
เพราะใช่ค่ะ แต่เราจะพยายามสู้ต่อไปค่ะ
<laughs> เราพยายามจะสู้ต่อไป
เพราะว่าเราใช้จริงแล้วเราเห็นผลจริงว่าเราใช้แล้วเราสวยดูหน้าในจอทีวีสิคะ
อ๋อเหรอ
สวยขนาดนี้ค่ะ สมัยก่อนเนี่ยหน้าต่างจังหวัด ตอนนี้ใช้เซวาหน้ากรุงเทพแล้วนะคะ
อารมณ์ฮะ ชีวิตเราทั้งหมดอยู่ที่อารมณ์เราอยู่ที่เราจะสร้างมันยังไงเราพาไปทางไหนมันไปทางนั้นฮะเราต้องเป็นคนควบคุมมันไม่ใช่ให้มันควบคุมเรา เราต้องควบคุมมันให้ได้เราต้องทำได้เหมือนผู้หญิงคนนี้ทำได้เป็กกี้ศรีธัญญาครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ด้วยผมเชื่อว่ามนุษย์มีศักยภาพในการมีอายุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ถ้าอาตั้ง mindset ไว้ว่าอายุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี อาจะ save เข่า จะ save หลอดเลือด
อูดี
จะดูแลสายตา จะดูแลฟัน แต่ถ้าเรามองว่าอายุ หกสิบ ปี แปดสิบ ปีก็ตายแล้ว พฤติกรรมจะต่างกันโดยสิ้นเชิง